สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะพี่น้องสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยไซง่อนนะคะวันที่23 เมษายน 2565 นะคะ ก่อนคำนวณค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะเราไปดูวันที่ 22 เมษายนก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ22 เมษายนนะคะจะให้เด่นปกติ 8 และ 7 นะคะพี่น้องคะ เดี๋ยวนะสักครู่นะคะ เด่นปกตินะคะมา 8 นะคะพี่น้อง บน 182 ล่าง 55 นะคะเข้าคู่ 2882 ตัวกลับนะคะพี่น้องคะวันนี้มาตัวกลับทุกตัวทุกคู่นะคะ เด่น VIP จะให้ 1 และ 0 นะคะบนมา 141 นะคะพี่น้องล่าง 30 นะคะ เข้าคู่ 1441 แล้วก็ 0330 นะคะพี่น้องไปกลับทุกรอบนะคะ วันนี้นะคะเด่นรวมนะคะเข้า 7เข้า 3 พี่น้องเข้า 7 สั้น เข้า 3 ตัวเดียวนะคะแต่ว่าเด่นแยกเข้าทุกรอบนะคะถ้าต้อง 8 1 0 นะคะพี่น้องแต่ 7 ไม่มานะคะ ค่ะมาต่อวันที่ 23 เมษายนค่ะ23 เมษายนนะคะใจก็จะผลการออกรางวัล 22 เมษายนมาคำนวณนะคะ 3 ตัวบนค่ะ ปกติและ VIP นะคะปกติ 182 VIP 141 นะคะ1บวก8บวก2บวก1บวก4บวก1นะคะพี่น้องได้ 17 นะคะ17ลบ1เหลือ 16 นะคะพี่น้อง บวก1ได้ 18 นะคะใจจะจับ 2 ตัวเหมือนเดิมนะคะถ้าใครอยากได้ 3 ตัว เอา 1 มาด้วยนะคะ61ถึง69ค่ะ61 62 63 64 65 66 67 68 69 71ถึง79 71 72 73 74 75 76 77 78 79นะคะ81ถึง89ค่ะ81 82 83 84 85 86 87 88 89นะคะพี่น้องคะ 61ถึง69นะคะ6116นะคะ ใจมากเนาะค่ะเนาะ63 64 65นะคะ67 69นะคะพี่น้อง71ถึง79นะคะ7117ค่ะ72 74 75นะคะ76 67ข้างบนนะคะ78แล้วก็79นะคะ81ถึง89นะคะ8118ค่ะพี่น้อง82 83นะคะ85นะคะพี่น้อง86 87 78นะคะพี่น้อง89 98นะคะ ไปกับทุกรอบนะคะพี่น้องคะ ดูตัวเด่นก่อนนะคะ ค่อยตัดสินใจคู่ด้านบนเนาะพี่น้องเนาะตัวเด่น คู่ด้านบนมันหลายตัวนะคะให้ดูตัวเด่นก่อนนะคะ เด่นปกติวันนี้นะคะอยู่ที่0และ9นะคะ เด่น VIP นะคะอยู่ที่5และ4ค่ะพี่น้อง เด่นรวมนะคะเด่นรวมทุกรอบนะคะของหวยไซง่อนวันที่23เมษายน2565นะคะ อยู่ที่6และ1นะคะพี่น้องคะเด่นรวมนะคะ ถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนจับใหม่ตามตัวเด่นได้เลยนะคะพี่น้องเร็วตามหมักเนาะค่ะเนาะ0สามารถจับกับอะไรได้บ้างนะคะ09 05 04 06 01นะคะ9ก็เหมือนกันนะคะพี่น้อง95 94 96 91นะคะพี่น้องแล้วแต่ชอบนะคะ ประมาณนี้นะคะก่อนจบคลิปนะคะใจก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใจก็จะเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะพี่น้องคะขอ ขอบคุณหลายๆค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ